คว่ำเอาออกเลยนะครับ อย่าทิ้งไว้นะครับ แม่พิมพ์จะได้ไปใช้ต่อได้ ผลิตแผ่นต่อไปนะครับ ใช้ค้อนยางช่วยนะครับ ยกขึ้นตรงนะครับ ครับ ตามที่เห็นนะครับ แม่พิมพ์ก็ไปทาน้ำมันเครื่องแล้วก็ทำงานต่อเลยนะครับ ส่วนปูนนี่ก็ทิ้งไว้1คืน ค่อยทำสีนะครับ อย่างน้อย1คืน